ได้
ก็สบายดี
ก่อนไม่ใช่เหรอ
หรือจะให้ปืนอ่ะปืนของคมจัดนะ
สกิปอยู่
ไม่เอาด้วย แต่เฟสหลังอ่ะก็เราก็ห้ามตายอ่ะ เอาง่ายๆถ้าเฟสหลังก็ถ้าเราตายก็คือเราสู้ไม่ได้อ่ะ
กดพอๆกันเลย
ยากันคนละอันพอไปคนละอันละอัน
อย่ามีใครล้มนะเพราะขี้เกียจไปไปตามช่วย
พี่อาเธอร์พี่อาเธอร์ ลงรถครับพี่ชาย
อะไรผู้อยู่นี่เนี่ย
อ๋ออันไหนอ้าวแล้วใครนั่งอยู่ในรถ
อะไรของมึงเนี่ย
อ๋อพี่ออน
พี่เลออนวินเทอร์เฟล
พี่เลออนพี่
พร้อมกันอ่ะจะเล่นร้านไหน พกคุณกับ
นมอยู่ไหนนม
พกคุณกับการดูคนกัน
ลองไป นมญาติเองโดนอะไรนม
ทางมีคนแล้วนั้นผมไปเอาคนมา
ไอ้ก็ส่งไปส่งไป ไม่กี่คนอ่ะที่นั่นอ่ะ
แบ็คอยู่ไหนเว้ย
เจ๊ไปรับยันบ้านถามอยู่ไหน
นี่เห็นเห็นเลย
โอ้เขาเรียกกันลืม
ต้องอัญเชิญบ้างคุณยอด
มาแล้ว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 แม่
มาร้านกันหมดแล้วพี่ยอดเอ้ย
ลั่นไหมสวัสดิ์ ถ้าเล่นมีดแล้วฟังทีนายดีอ่ะมันจะลั่นไหม
ได้ครับได้เรื่อง
เดี๋ยว
นี่ร้านกลางไอ้นมมีกี่คน
บอกกูทีว่ามึงยังไม่เสียของมันใช่ไหม เล่นร้าน
เสียเลย
เดี๋ยวไปรอบหนึ่ง
ก็คือห้ามตายนะต้องกินยากันก่อนเริ่มนะห้าวิก็กินเลย
สี่มีปาร์คแล้วก็มีดับมีผมมาตินสี่คน
แฟงมึงเข้าที่หลังเลยแฟงใช่ปะแฟง
มันรัวปะ
เดี๋ยวมึงปล่อยมึงเข้าก่อนนะแฟงใช่ปะ
ไอ้
แฟง
มันด่าปะพี่เธอ
อะไรอะไรอะไร
ด่าปะ
ฮะ
มึงได้ด่าหรอปะ
ไม่ไม่รู้วะ ไม่ไม่ด่ามั้ง แต่พี่บอกว่า รู้กันการกระทำรู้เรื่องอะไรเงี้ย
ด่านะ
ไปเติมร้านคาสิโนหน่อยนะผมขอบอก น่าจะไม่นม
ใครล้มโดนด่า เราเนี่ยเออ
มึงจะมีซีเรียสทำไม
ไม่ผมเว้นด้วยอะไรครับด้วยการไม่จองเวร
นี่รีบไปไหนของเมล
ไปเปิดเลยไอ้เหี้ย
ดกเลย เออ
โอ้ยควาย
ไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลยการกระทำมันก็ให้เห็นกันอยู่เอาตรงว่า
ไอ้เฮียโคตรกาก
ไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลย
ยังต่างยังต่างอีกเยอะ
มันได้หมดนะพวกมึงทุกตัว ไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลยไอ้เฮีย เอาไปนว่าให้คนเขาให้คนเขามองกันเขารู้กัน พวกที่อยากจะเป็นกับพวกที่เขาเป็นอยู่แล้วอ่ะมันต่างกัน
เฮียเด้อ ปนปนมันด้วยเพี่ย
ใจว่าไอ้ควาย
ไอ้จ่า
ตั๋วแลกเงินนี่ปล้นได้ไหมพี่เปิร์ด
เอ้ยผม
ตัวแรกเงินปล้นได้
แล้วที่งัดอ่ะ ไม่ได้
อันไม่ได้
ไปงั้นเลยเอาให้ในร้านอะ ถ้าวันนบีมันพูดได้ป่ะทุกคนวันนบีอ่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ยงัดพลาด สัตว์เอ้ยไม่งัดนานจัดเลย
ได้ วันเอวันซีได้อยู่ ยูแบนนะบอกว่า
หนาคนขอเบอร์ผม โอ้ยเฮียนี่เลือนทรงก็เลือนแล้ว มันเลือน มันไม่มีอะครับแอนเนี่ย
โอ้ร้านเอตันเป็นไงบ้าง ต่อร้านคาสิโนเลยก็ได้
ตอบได้นะครับ
ชิวๆเอ้ย
รู้กัน รู้กันรู้กัน ฮะ เรายังไม่ได้เป็นอะไรเลยเนี่ย มันมันเป็นอะไรเนี่ย
บ้าไอ้เหี้ย
รู้กันรู้กัน แล้ววันนี้ก็เดี๋ยวเจอ mood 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 แบบว่าคนแข็งทื่ออะวันเนี้ย เดี๋ยวเจอ mood แบบว่า mood โมไออะ
เอ้ยผมชอบนะโมอ่ะ
ครับผมไม่ใช่
แล้วถ้าโมเอะ
เฮ้ย
โมเอ
โมเอโมเอพี่โมเอโมเอพี่ ลงตรงนี้ดีกว่าของชายตอนนั้นมันเป็นเนิน
จันทาวะเนี่ย ในทวิตมีวิเทอร์เฟล
มาร้อนด้วยเมื่อกี้บอกว่ารู้กัน มาร้อนมาร้อน
มันมึน
ตาก็มีรู้กันอะไร
อันหนึ่ง
คนเดียว
อันหนึ่งกำลังเดิน
เฮ้ยแต่คำว่า wannabe มันเป็นแปลว่าอยากจะเป็นนะ
ใช่ก็
ตาม Google อ่ะมันมันผิดตรงไหนวะ
ไม่ผิดนะ
พี่เปิร์ดมีเล่นต่อป่ะของพี่อะพี่เปิร์ด
ตีดิพี่ก็วัน
ที่ร้านกลางเงียบเงียบเหงาเลย
เอายากันมาเติมให้ผมได้ไหม
เดี๋ยวพี่เอาไปให้เล่น
อีกร้านนี้ประมาณสี่นาที
ใส่เอฟเฟกต์ไง
ตามตาม
ร้านร้านพาวกับร้าน
ทั้ง สายฟ้าทั้งควันทั้งสะเก็ดไฟพี่ดูดิ
เต็มเต็ม
กลางใกล้ๆกันหมดเลย
เสี่ยว
ปื๊ดแต่ว่า จะอีกสองนาที
อะไรมึงใส่ตามกูตอนไหน
อาปื๊ดอะ
เหมือนพวกปลาเข็มอะที่มึงใส่ เห็นหน้าละ
ไม่มีคนนี่
อ้าวอ้อนคนดิ ไม่เหมือนพวกปลาเนี่ยปลาปลาทูน่า
ปาเจรามิส ไม่มันแทงมันก็แอบเจ็บอยู่เนี่ย
เราของ
เป็นเยอะบ้างไหม
อุ้ยมีหัวกะโหลกขึ้นด้วย
ไม่จอจอ
ไม่มีไม่มี
ใช่เหรอ
ไม่มี
เอาละพี่เปิร์ด
เลข
ขอกัน
แปดเจ็ดสอง
เก้าสามเจ็ด ครับ พัดเอายากันไปดีกว่าน้องชายเองต้องกินเยอะน้องชาย อ๋อ
ยิ่งหลอกมันว่าแดกผมไม่ได้แดก
แล้วก็ซิ่งไป
แต่เล่นกับพวกมันนี่คือไม่ต้องอะไรเยอะเลยนะ คนเขารู้กัน
มันจริงจังไม่จริงจังมันมันกลับไปรวมเติมบ้านเติมยากันอะ
เออ พวก wannabe ที่อยากจะเป็นไอ้สัตว์
มันมามันมาพี่ปื๊ด
รู้ก็รู้
พี่ดูหัวกะโหลกดิ
หนึ่งพี่มีใครจะมาไหม
อะไรนะ
สิบวิ
พี่ดูหัวกะโหลกดิตอนผมแทงรถเนี่ย
เออหล่อละหล่อละ
กำลังไปนะพี่เปิร์ด
พี่พี่ดูผมดิยังสวย
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะแบงค์
กลางสามคนวะ
โดทำอะไรโด สามสามเลยน้องสามสามเลย
ได้
ก็มาดี
โดสามสามน้องน้อง โด ออกวอหนีกันเลย
มันมาห้ามันมาห้า
เฮ้ยถ้าสมมติว่างานร้านไม่มีบัตรแล้วเวลาคุกนี่น่าจะแย่งกันเต็มอันนี้จริงปะ
ยอดได้ได้
อ่ะทุกคน บัตรแล้วเวลาคุกอ่ะเขาบอก
เป็นกินยากัน
คุกไหนดิพี่
เป็นนี้หน่อย
บัตรบัตรแล้วเวลาติดคุกอ่ะ
โอ้เวลาเนี่ยของดีเลยพี่ผมเล่นเหมือนโฟคิงอ่ะเวลามีอ่ะ
อืมอืมจริงนะฮะ
ติดหลัง
รออะไรอ่ะผมจัดเหมือนโฟคิงอ่ะถ้ามีเวลาคุกอ่ะ อะไรนะ
เพราะถ้าเราถ้าเราตายไม่ได้นะ
ใช่
เรารอดคนเดียว
รอซ้อนอะไรอะพี่ก็เอาคนเดียว
เฮ้ยเดี๋ยวพวกมันวะ
แต่ไฟใหญ่ไงไฟใหญ่
มันไปเล่นกับอีกเตะ
มีซองไหม แบงค์
ไม่มีอะไร
โอ้ หายังไง
อ้าวทำไมไม่มีอะพี่
เออ หายังไงเนี่ย อะไร โอ้
โอ้
พี่ยอนคนมันเล่นเยอะจริงวะผมไปกดไม่เห็นมีคนเลยวะพี่
วันนี้เหรอ
เออ
เกมมันแพง rematch อะ
ไม่เขารอเขารอกันวันที่ที่สิบ
แพงรอเปิดฟรีอะรอเปิดฟรีเดี๋ยวไปเล่นด้วย
ไอ้กดกี่โมงอะสุบัติ
กดประมาณเย็นๆอะแม่งไม่เจอคนเลยตอนผมไปลงวิดีโอรอไอแฮปตอบอะ
ไม่ เย็นๆ ต้องต้องตอนนี้แหละ ต้องประมาณสี่ห้าทุ่มเจอเลยครับ
มันลงนะคนเดียว
ลงไม่ทันแล้ว พี่พี่ไปเล่นเลยเล่นเลย
เอ้ยอยากเดี่ยวกับสนับขอเดี่ยวได้ไหม
ทำอะไรของมึงเนี่ยไอ้ควาย มึงมาทำไมเนี่ย มาทำไมเนี่ย
ที่โง่
มึงรั่วปะเนี่ย
ควายเอ้ย
เออมาทำไมเนี่ย
ปนมันด้วยไปงานกัน
รั่วไอ้เหี้ย
มาผมห้ามงัดพลาดมา
ที่งั้นมันปล้นไม่ได้อ่ะพี่เฟิร์ส
ปล้นไม่ได้ปล้นไม่ได้
ฮะ
แกงเหล็กเพชรฟ้า
ไอ้เหี้ยถ้าเป็นสมัยฟรีดอมนี่โฟอ่ะงัดเป็นอะไรเป็นหมดอ่ะ
ตอนถังขยะมึงตายเหรอ
อะไรอะ
ตายมึงเป็นลูกปิดตัวเดียวนะนะ
แก้ละแก้ละร้านคาสิโนแก้แล้วแก้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวด่ากัน
ไม่เมื่อกี้ไปลุมปิดตัวเดียวเหรอหรือชุบกัน
ให้ผมไปช่วยไปน้มผม
ลงตายหรือว่าลุมปิด
ไม่ได้ปิดผมไปช่วยไปน้ม
เอาอ่ะไม่ทันแล้วไอ้ตันนั่นไอ้ที่นั่นไปยังอ่ะ
อัดว่ะ
ที่นั่นไปร้านพาวยังไปอะ
ร้านพาไปแล้ว
นี่ เซิง
ไอ้เต็มไม่ไปร้านพาวเหรอ
ไอ้เหี้ยไม่เคยทำนะเวลาด่าต้องมานั่งโปรโมทชื่อตัวเอง
กลัวเขาไม่รู้จักเหรอไอ้ควาย
ไอ้ควายโคตรเสี่ยวอ่ะเป็นไรวะทำไมต้องโปรโมทชื่อวะ
เพื่อเหี้ยอะไรวะไอ้โง่
ปาร์คเดียวที่รู้จักคือปาร์ควินเฟลเว้ย
ข่าว
เออ
เขาจะได้คือละสีขาวมันตีร้านผมเสร็จมันไปงัดตรงนู้นมั้งเมื่อกี้เนี่ย
หลังเล่นร้านเขาต้องชุบก่อนนะ
เฮ้ยทำไม
เฮ้ยมันบอกว่าที่หลังเล่นร้านต้องชุบก่อนนะว่าไอเนี้ยพี่มันพี่รู้ไหมมันคือใคร
ใคร
พี่รู้ไหมมันคือใคร
คือใครคือใคร
ไอตัวข้างไข่พี่สมัยก่อนอะ
ใครวะน้องชาย
ไอหมึกอะ
อ๋อตัวเบิร์นอ่ะตัวเบิร์นเหรอฮะตัวเบิร์นแล้วเมื่อกี้มันพูดว่าอะไรนะมันพูดว่าอะไรนะ
บอกมันนะให้ชุบให้ชุบก่อนก่อนงัดมันว่า
ใช่เหรอมันต้องคิดแบบ
เหมือนจะนะ
ก็ไปแจ้งไอ้เหี้ยไม่พอใจก็ไปแจ้งเรื่องของแม่ง
ทำไมคือจะมานั่งแจ้งใบจนกว่าพวกกูจะโดนใบกันแล้วก็จะมาหาเรื่องตีอย่างนี้เหรอไอ้เหี้ยยาวอ่อนไอ้เหี้ยเหลี่ยมเด็กน้อยไอ้เหี้ยเหลี่ยมกะโหลกกะลาไอ้เหี้ยยาวอ่อนมานั่งเล่นเหลี่ยมเหี้ยอะไรคนเขารู้กันไอ้เหี้ยเขารู้ทันกันหมดอ่ะ
ขอตีไม้สองทีได้ไหม
บวกอะไรล่ะ
บวกหกพี่จะตีบวกเจ็ดสองที
โอ้ยเหี้ยงัดร้านรวยอยู่เนี่ย
ไม้ไม่ได้เลือกมึงอะ
ฮะเรียกนะขอขึ้นไปตีได้ไหมพี่เวสหรือว่าทำอย่างอื่น
อะไรนะ
ขอขึ้นไปตีสองทีได้ไหม
เออมึงไปเถอะเดี๋ยวกูจะไปคราฟที่งัดเหมือนกันคราฟที่งัดแบบ
จะมาแจ้งน้องกูไอ้เหี้ย กูชุบแค่นี้เองไอ้เหี้ยทำไมงอแงอ่ะรับไม่ได้ที่โดนด่าดิไอ้เหี้ย เหี้ยไอ้สัส
มันโดนอะไรพี่เปิร์ดถ้าถ้าไม่ชุบมันก่อนงัดอะ
ถ้าครั้งแรกน่าจะโดนตักเตือนหรอมั้ง เตือนแหละ
พี่พี่พี่